เพราะตัวนี้ผมยกสไตล์อเมริกาล้อโตและ LED ที่เป็นลนดำนะครับงานจะเป็นคนละชิ้นกันนะระหว่างกันชนกับเราให้เป็นขนาด 330 คูณ 12.5 R20 นะฮะเลยปีกนกเราต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ข้างตัวนี้จะเป็นสีดำกาไฟมองข้างตรงนี้ด้านตรงนี้จะเป็นสีดำด้านสีดำด้านมาเลยนะครับทั้งคู่นะครับหน้าหลัง2025กันชนตัวนี้จะเป็นสีดำด้านเห็นไหมครับ หนังต้องแจ้งก่อนว่าเป็นลายเดียวกับตัวสปอร์ต สวัสดีครับผมโฮ FordteamZ นะครับวันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Next Gen 4 ประตูรุ่น XLS ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นโมเดล 2025 เดี๋ยวผมพาไปชมว่าโมเดล 2025 มีข้อแตกต่างจากตัวโมเดล 2024 อะไรบ้างแต่เบื้องต้นเห็นสังเกตนะครับความสูงของตัวหน้าต้องบอกว่าตัวรถนะครับจะสูงเพิ่มขึ้นอีก2นิ้วเพราะตัวนี้ผมยกสไตล์อเมริกาล้อโตและล้อใหญ่และก็สูงกว่าตัว Raptor ตัวจริงด้วยนะครับตัวนี้แต่งตัวนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมดีกว่านะครับผมเริ่มต้นเลยตัวสกู๊ปด้านบนตัวนี้ผมจะเล่นโทนสีหน่อยนะครับปกติแล้วตัวสกู๊ปตัวนี้จะเป็นสีดำด้านใช่ไหมครับเรา ทำสีให้เป็นสีดำเงาเห็นไหมให้ดูตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีเทาดำนั่นเองนะครับสวยผมบอกเลยสวยนะครับผมแล้วก็เพิ่มตัวอะคริลิกนี่ตรงฝากระโปรงขาดไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เอเวอเรสต์ยังมีเลย Ranger ไม่มีได้ไงใช่ไหมครับเราก็ต้องทำให้กับตัว Ranger ให้ดูหรูหรามาเห่าขึ้นมานั่นเองนะครับผมถัดมาครับตัวกระจังด้านหน้าตัวนี้เราถอดของเดิมออกนะครับแล้วใส่กระจังหน้าตัว Raptor เข้าไปพร้อมกับไฟ LED ที่เป็นลนดำนะครับสีดำแต่ไฟของตัวรถเป็นสีเหลืองนะแต่ผมทำดำใช่ไหมทำดำไว้ให้นะครับให้ดูดุนะครับผม และตัวอักษรคำว่า FORD ตัวนี้พ่นเป็นสีดำเงาแต่กับสีดำด้านเห็นไหมครับผมมันดูหรูอะผมบอกเลยมันดูหรู พร้อมกับครอบไฟหน้านะครับผมใส่ให้เป็นสีดำด้านนะครับให้ตัดกันกับตัวกระจังด้านหน้าและตัวอักษรนั่นเองให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมให้ดูมีมิติมากขึ้นส่วนกันชนนะครับกันชนนะครับผมต้องแจ้งก่อนว่าผมถอดของเก่าออกนะผมไม่ได้ครอบไปนะกันชนตัวนี้ผมถอดของเก่าออกแล้วใส่ครอบเข้าไปใหม่นะครับเล่นโทนสีใช่ไหมสีเทาดำตัดกับสีดำด้านนั่นเองครับทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะ และที่สำคัญงานจะเป็นคนละชิ้นกันนะระหว่างกันชนกับตัวกระจังหน้าและตัวซุ้มล้อก็งานคนละชิ้นกันนะครับส่วน ซุ้มล้อนะฮะตัวนี้จะให้เป็นขนาด6นิ้วนะครับแบบเรียบแบบนี้เลยนะครับแยกชิ้นกันนะครับมีช่องว่างอยู่เนาะนะครับผมและล้อแม็กตัวนี้จากเดิมเป็นขอบ17ใช่ไหมครับผมเปลี่ยนให้เป็นขอบ20เป็นขนาด-10นะ-10จะพอดีกับตัวซุ้มล้อไม่ล้นนะครับพอดีเลยยางเราให้เป็นขนาด330คูณ 12.5 R20 นะฮะตัวนี้นะครับเป็นยาง MT หรือหลายๆท่านอยากได้เป็น AT ก็ได้นะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับว่าขนาดยางแบบไหนล้อแม็กเลือกแบบไหนให้ match กับตัวรถนะครับแบบนี้นะครับผมนะฮะ พอเราใส่แม็กใหญ่ขึ้นนะครับอย่างแรกเลยปีกนกเราต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ผมใส่ปีกนกของตัวออปชั่นให้เลยนะครับแล้วก็ลูกหมากกันโคลงพร้อมกับยกหน้า2นิ้วหลัง2นิ้วนั่นเองนะครับ ส่วนข้อสังเกตของตัวโมเดล 2025 นะผมแจ้งก่อนนะครับว่าตัวแก้มข้างตัวนี้จะเป็นสีดำกาไฟหรือง่ายๆคล้ายๆตัว Ranger Sport เลย นะสังเกตไหมฮะนี่แบบนี้ไม่ได้ติดฟิล์มอะไรแล้วก็ตัวนี้นะครับ กระจกมองข้างตรงนี้ด้านตรงนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับไม่สีดำเงาตัวรถนะครับไม่ใช่เป็นสีขาวสีน้ำเงินอะไรต่างๆนะครับตัวนี้เป็นสีดำด้านพร้อมกับมือจับ จะเป็นสีดำด้านมาเลยนะครับทั้งคู่นะครับหน้าหลังเลยนะครับ แล้วเราก็ยังใส่ฟิล์มเซรามิกเพิ่มเติมให้กันสาดเพิ่มให้และอีกจุดหนึ่งนะสังเกตง่ายๆถ้าเป็นโมเดล 2024 ตรงนี้จะเป็นสีดำด้าน แต่ถ้าเป็นโมเดล 2025 ตรงขอบกระจกตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะครับสังเกตง่ายๆลองเปรียบเทียบกับโมเดล 2024 ได้เลยนะครับว่าข้อแตกต่างก็จะมีเพิ่มเติมแบบนี้ส่วนนะครับข้อฝาถังน้ำมันเราก็จะใส่เพิ่มเติมให้นะครับแบบนี้นะครับผมนะฮะรองรับน้ำมัน B20 นะครับเหมือนเดิม B7 B10 ได้เหมือนเดิมครับสามารถรองรับได้เหมือนเดิมนะถังน้ำมันจุมากๆเลย80 ลิตรสามารถเติมได้เต็มที่เลยนะครับผม แล้วก็ใส่เพิ่มเติมนะครับตัวด้านข้างนะครับตัวนี้เราใส่สติกเกอร์คำว่า Raptor ให้นะครับผมพร้อมกับไฟท้ายของเดิมไฟท้ายไม่ใช่แบบนี้นะ ตัวนี้เราใส่ไฟท้าย Full LED ให้กับคุณลูกค้านะครับพร้อมกับครอบไฟท้ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับผมส่วนด้านหลังตัวนี้มันดูโล้นๆเกินไปใช่ไหมผมก็เลยใส่ครอบโลโก้ FORD นะครับเป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงาเห็นไหมครับพร้อมกับอะคริลิกนะครับใส่คำว่า Ranger เป็นสีดำตัดกับตัวสีรถแล้วก็กันชนนี่ จุดที่สำคัญเลยโมเดล 2025 กันชนตัวนี้จะเป็นสีดำด้านเห็นไหมครับ ถ้าเป็น 2024 จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับผมต้องแจ้งก่อนเนาะส่วนเบาะหนังเดี๋ยวผมพาไปชมเบาะหนังครับ นะ ฮะ ตัวนี้เบาะหนังนะครับเบาะหนังต้องแจ้งก่อนว่าเป็นลายเดียวกับตัวสปอร์ตสังเกตง่ายๆเห็นไหมนะฮะแต่แค่ไม่มีโลโก้ตัวสปอร์ตตรงนี้เองตรงนี้ไม่มีโลโก้ตัวสปอร์ตผมแกะให้ดู นี่ นะฮะจะไม่มีโลโก้คำว่าสปอร์ตนั่นเองนะครับลายเดียวกับตัว Ranger Sport เลยนะครับผมแล้วก็คอนโซลด้านในนี่เป็นสีดำจากที่เป็นสีออกสีเทาๆเนาะตัวนี้เปลี่ยนคอนโซลใหม่นะครับผม ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับเบาะแถวหลังนะครับตัวนี้ เบาะแถวหลังนะครับถ้าเป็นโมเดล 2024 นะครับต่อให้เย็บ ทำหนังมายังไงก็จะไม่มีตัวนี้ ถ้าเป็นโมเดล 2025 จะมีแบบนี้ให้ที่วางแก้วให้แบบนี้นะครับผมแจ้งก่อนนะดูสังเกตง่ายๆเลยโมเดล 2025 โมเดล 2024 ต่างกันยังไงนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้ครับบุหนังเห็นไหมครับบุหนังเลยนะครับผมเนาะนะฮะนี่คือข้อแตกต่างของโมเดล 2025 ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับชุดแต่งสไตล์เมกาล้อโตและที่สำคัญครับรถคันนี้เป็นโมเดล 2025 ของจริง และที่สำคัญอีกอย่างนะครับหลายๆท่านไปดูมาว่าโมเดล 2025 ราคา 919,000 บาทนะครับจะเป็นกระจกเงาไม่ใช่นะครับกระจกไม่ได้เงานะครับมือจับก็ไม่ได้เงานะอันนี้คือต้องบอกว่าอันนี้คือข้อแตกต่างกับตัวเบาะหนังด้วยนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถโมเดล 2025 และชุดแต่งแบบนี้ก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 2243065 หรือ add ID ไลน์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดติดตามช่อง FordteamZ ของผู้การโฮด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากเจ้าตัว Next Gen 4 ประตู รุ่น XLS โมเดล 2025 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ